วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยังโทรมา confirm กับผมว่า เคลียร์เรียบร้อย เรื่องนายกเศรษฐาเคลียร์เรียบร้อย เรื่อง นายใหญ่เคลียร์เรียบร้อยไม่มีปัญหา แต่พอหลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีโอกาสแตกสูง จะมี เสียงที่โหวตให้นายกรัฐมนตรี เศรษฐาหลุดจากตำแหน่งกี่เสียง จะโหวตให้ เศรษฐาเป็นนายกต่อไปกี่เสียง ตอนนี้ยังไม่สามารถจะ กุมสภาพได้ จึงอยากจะให้เศรษฐาทวีสินเลื่อนไปก่อน นี่ที่เขาคุยกันก็คุยกันประมาณนี้แหละครับไม่ได้เป็นเรื่อง ลึกลับซับซ้อนแต่ประการใด แต่สถานการณ์มันเปลี่ยน ที่มันเปลี่ยนก็เพราะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ที่ อัยการมีคำสั่งฟ้อง ท่าน ผู้นำพรรคเพื่อไทยก็คือ ทักษิณชินวัตร มันกลายเป็นจุดเปลี่ยน มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดภาวะชะงักงัน ในขบวนการของ ผู้นำ พรรคเพื่อไทยก็คือบิ๊กแม้วเนี่ย มันชะงักไปหมด อย่างที่สอง มันเกิดความภาวะพะวงขึ้น ในบรรดา สส ในพรรค เพื่อไทย สับสนอลหม่าน ไร้ทิศทาง สิ่งที่เคยเชื่อ ผมได้รับสัญญาณจาก คนที่เขาประสาน ข้อมูลระหว่างผม กับ ระดับแกนนำของ เพื่อไทยเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยังโทรมา confirm กับผมว่า เคลียร์เรียบร้อย เรื่องนายกเศรษฐาเคลียร์เรียบร้อย เรื่อง นายใหญ่เคลียร์เรียบร้อยไม่มีปัญหา แต่พอหลังวันที่ ยี่สิบเก้า เมื่อวานนี้มีโอกาสได้ แลกเปลี่ยนกันทางโทรศัพท์ ก็ออก ความคิดเห็นไปตรงกันข้ามว่า แตกแล้ว มีโอกาสแตกสูง วันเดียวครับ เหตุการณ์ที่อัยการสูงสุดฟ้อง ท่านผู้นำ ทักษิณชินวัตรของพรรคเพื่อไทยมันกลายเป็น ภาวะล่มสลายของปราสาททราย คำพูดของท่านบิ๊กแม้ว ไม่ได้รับความน่าเชื่อถือ ลูกสมุนบริวารในพรรคเพื่อไทย ไม่เชื่อ สัญญาณที่ส่งออกมาจากบิ๊กแม้วอีกแล้ว ไอ้เรื่องไฟเขียวอ่ะ ก็ปิดประตูได้เลย กลายเป็น คำลวงโลก หรือตอนแรกอาจจะมีไฟเขียวแต่ตอนนี้ไฟเขียวกลายเป็นไฟเหลือง ไฟเหลืองแล้วต่อไปก็คือไฟแดง นี่เขามองกันอย่างนั้นครับ เขียวให้ผ่าน เหลืองเตือนให้ระวังให้รอ ให้หยุด ก็คือแดงหยุดถาวร แต่สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในเหตุการณ์หลังวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือความเคลื่อนไหวของพรรคร่วมรัฐบาล ความเคลื่อนไหวของพรรคร่วมรัฐบาลน่าจับตามากนะครับ ความเคลื่อนไหวจะมีอยู่ด้วยกัน สี่รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งแสดงกำลัง รูปแบบที่สอง มีการเช็คชื่อกันภายใน ว่ายังอยู่ครบ อยู่กันกี่คน มีใครแตกปอกออกไปบ้าง ความเคลื่อนไหวที่สามมีการต่อสายกัน ระหว่าง หัวหน้าพรรคร่วมทั้งหมด และความเคลื่อนไหวที่สี่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็คือการจับขั้วกัน จับกันอย่างหลวมๆไว้ก่อน ก็ต้องบอกทุกท่านนะครับว่าการแสดงกำลังพรรคแรกที่แสดงกำลังกัน ก็คือพรรคพลังประชารัฐ ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เรียกมาเข้าแถวเรียกมาเช็คชื่อทั้งหมด แม้กระทั่ง กลุ่มสสพลังประชารัฐ ที่ขึ้นอยู่กับลูกน้องคนสนิทของบิ๊กแม้วนี่ ที่แสดง พฤติกรรมทางการเมืองแบบเธอปันใจหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่พรรคเพื่อไทยแล้วก็ต้องมานั่ง หน้าสลอน ทำหน้าเจียมเจียม ต่อหน้า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รู้ชะตากรรมแล้วครับ ว่าวันนี้การเมืองเปลี่ยน มีรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นแน่นอน คนที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐ ทั้งซีกที่ แปรพรรคไปอยู่พรรคเพื่อไทยแล้ว สรุปตรงกัน ว่า ภายในหกสิบวันนี้ มีรัฐบาลเกิดขึ้นใหม่แน่นอนไม่ว่า นายใหญ่ทักษิณจะ ไป ที่อัยการในวันที่สิบแปดเพื่อนำตัวส่งฟ้องศาลหรือไม่ไปหรือแอบหลบหนีไปต่างประเทศ ภายในหกสิบวันนี้ มีรัฐบาลชุดใหม่ ขึ้นมาแน่นอน คำว่ารัฐบาลชุดใหม่ ของคนที่อยู่พรรคพลังประชารัฐ แต่ปันใจไปอยู่พรรคเพื่อไทย ตีความหมายของรัฐบาลชุดใหม่ก็คือมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นี่พวกที่ปันใจจากพลเอกประวิตรไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยนี่ยังสรุปเลยว่าจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ภายในหกสิบวันนี่ตั้งแต่พูดมาก็เหลือห้าสิบกว่าวันนี่ครับ มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ส่วนสัญญาณ ในพรรค ภูมิใจไทยตอนนี้ก็ยื่นเงื่อนไขและต่อสาย ส่งสัญญาณออกมา ว่า หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกูลยังไม่พร้อม ที่จะเสนอตัวชิงนายกรัฐมนตรี หากนายเศรษฐาทวีสิน หลุดจากตำแหน่งนายก หลายคนมองว่าเอ๊ะทำไมเป็นพรรคลำดับสองรองจาก เพื่อไทย ทำไมอนุทินชาญวีรกูลมีสสเจ็ดสิบเอ็ดคน พลังประชารัฐมีสี่สิบ รวมไทยสร้างชาติสามสิบหก ทำไมคนที่มีสสเจ็ดสิบเอ็ดคนจึงไม่พร้อมจะเสนอตัว เป็นนายกรัฐมนตรี คำตอบ มีคำตอบเดียวครับ คือสภาพ ของพรรคภูมิใจไทย ง่อนแง่น คำว่าง่อนแง่นไม่ได้หมายความว่าความสามัคคีของสสไม่มี ไม่ได้แตกกันแบบพรรคพลังประชารัฐ แต่สภาพพรรคภูมิใจไทยง่อนแง่นก็เพราะว่า เรื่อง ที่เตรียมยุบพรรคภูมิใจไทยยังเคลียร์ไม่ได้ และถ้ามองเข้าไปที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปรากฏหน้า ของประธานคณะกรรมการการฟอกเงิน มันไม่ใช่หน้าใครเลยมันกลายเป็นหน้าลุง ก็ประธานคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเป็นคนของลุงเป็นคนเป็นคนสนิทของลุง ถ้าอนุทินทะเลอทะล่าไปแข่งกับลุง เอกสาร ที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง รอ การรับรองจากปปง.ว่าเงินที่หจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นและหุ้นส่วนผู้จัดการหจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่น บริจาคให้กับพรรคภูมิใจไทยนั้น ผิดกฎหมายนี่เขารอเอกสารชิ้นนี้ ซึ่งปปง.ก็ยังไม่ส่งให้เขา ไม่รู้มันส่งยากส่งเย็นอะไร เอกสารที่รับรองว่าเงินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นเงินจากหุ้นส่วนผู้จัดการของบุรีเจริญคอนสตรักชั่นที่เอาไปบริจาคให้พรรคภูมิใจไทยนั้นมันเป็นเงินที่ผิดกฎหมายให้รับรองมาหน่อย <laughs> ตอนนี้ยังไม่รับรองมา กกต.ก็ขาดเอกสารอยู่แค่แผ่นเดียวนี่แหละครับ เอกสารหนึ่งแผ่นจากปปง.เนี่ยยังไม่ส่งมาถึงกกต.กกต.จึงยังไม่สามารถส่ง เรื่องการยุบพรรค ภูมิใจไทยให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เห็นไหมครับเขาต่อรองกันอย่างนี้ ดังนั้น ถ้าหากอนุทินชาญวีรกูลทะเลอทะล่า จะเป็นนายกรัฐมนตรี เอกสารจากปปงเกิดส่งมาที่กกต พังสิครับรัฐบาล พังเลย องค์ประกอบครบหลักฐานแน่นมัดแน่นยิ่งกว่ายุบพรรคอนาคตใหม่เสียอีก